ขากลับนั่งแบบเดิม ไป ทุกคน เดินทางออกจากຜົ້ງສາລີไป ได้หรือยัง รถคันนี้เต็มแล้วหรือเปล่า ซื้อตั๋วไปอุดมไซเลยเนาะ
ถามว่ารถหลวงพระบางอะ มันใกล้สถานีขนส่งสายเหนือไปซำเหนือปะ ถามก่อน เพราะว่าน่าจะจอง ทั้งสองฝั่งเหมือนเดิมนะ ถามเขา
ไม่รู้ว่าจะได้ไป
อุดมชัยออกกี่โมง
นี่ไงเขากำลังจะออก
ออกเลยอ่ะ เอองั้นก็ไปเลย
ไปเลยเหรอไปเลยก็
ซื้อตั๋วก่อน
คนเขาเช็คตั๋วอยู่นั่น ไม่มีที่นั่งหรือเปล่าพี่
ไม่น่าจะเต็ม นั่งรถ
เออที่นี่เต็ม
เต็มแล้วใช่ไหม
จะไปอุดมไซอ่ะ
ไปอุดมชัย
ไปซื้อปีอยู่เป็นไหม
รถอุดมไซเต็มปะ
เต็มแล้วที่บูแหละทุกคนนึง สองคนอ่ะ
ส่งคน
380,000ซื้อปีแล้วแม่แล้วก็ไม่นึงเต็มแล้วก็มาตั๋วอีก
อุดมไซ สองคน เท่าไหร่
คนนึง190,000
190,000อ่ะ
ชื่อยัง
ตุ๊กตา ฮะ
在这边有点摸好了嘛？
190,000
ชุดเพิ่มละชุดเพิ่มหรือยัง ถ้าเต็ม
เป้าบุญเถื่อ
เต็ม
เสริมหรือว่าเต็ม
เต็มไหม เป็นเสริมหรือนอนธรรมดา
นอน
นอนเนี่ยโอเค ไม่เห็นเลย
แม่อันนี้รถเต็มแล้วแล้วก็มาแม่
เต็มแล้วเออเต็มแล้วก็ไม่เอา
มีรถ
เต็มแล้วบ่เอาเลย
เนี่ยนั่งรถตู้ไปไหมใช่ไหม
บ่
บอ
รถตู้บ่เอาเอาอันรถเตียงนอนตัวนั้นเลยตัว
2 โมง
เออ
เออ2 โมง
ฉันอะผ่อนก่อนแล้วก็ตะเลงมาใหม่
เออ ซื้อเลยบ่ได้ว่ะ
มันนึงมาซื้อก็ได้ยังนี่มันวุ้นอยู่เนี่ย
อ๋อโอเค
เดี๋ยวให้รถไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาซื้อ
กินนี่บ่ จะกินอะไร ข้าวซอยถ้วยนึงเท่าใด ฮะ อะไร
ข้าวราดหน้า
ข้าวราดหน้า อ๋อ เดี๋ยวหนูถามให้ มีข้าวราดหน้านำหวา
มีเนาะ
เออ
เด้อ ถ่าอีกบึดเดียวเด้อ ไปนั่งในถ่ากัน ใส่ฟืน เอาถ้วยหนึ่งอ่ะ ไปใส่เหรอ โอ้ ข้าวซอยติ
พี่จะกินข้าวราดหน้าเหรอ ดูเขาทำอันนี้ก่อน นั่งรอ
นั่งอยู่ได้
นั่งนอกนี่ก็ได้
เออ บ่แม่น อันนี้คนละฮ้านกัน ไปนั่งใน
ไข่นกกระทาขายจั่งใด
25,000
อ๋อ ไก่เด้
ไก่อ่ะ อันตอนหนึ่งอัน 60,000
อ๋อ
แล้วก็มีน้ำแกงให้พร้อม
อ๋อ
ข้าวเหนียวก็มี แล้วบ่กินข้าวเหนียวก็กินข้าวเจ้าก็มี
อ๋อ ข้าวราดหน้าละเท่าใด
ราดหน้าหยัง เอาหมู งัว หรือว่า
พี่หน่อยจะเอาราดหน้าอะไร
หมูแม่น 50 บ่ใส่ไข่ ถ้าเพิ่มไข่ดาวเพิ่มขึ้นอีก 5,000
อ๋อ
งัวแม่น
อันข้าวซอยเท่าใด
30,000
ราดหน้าคือ 50 มีหมูมีงัว
เอาหมู ไม่เอาไข่
เออ
เอาสองจานบ่
เออ เอาสองจาน โอ้โห ของดี ผงสาลี เหล้าเขียว แวะกินข้าว ສະບາຍດີ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງຕຸກສາວລາວຊຳເໜືອເດີ້. ມື້ນີ້ເຮົາກໍຊິເດີນທາງອອກຈາກແຂວງຜົ້ງສາລີ ມຸ່ງຕົງໄປທີ່ຫຼວງພະບາງ ແລ້ວກະຮຸ່ງເຊົ້າຈະຕໍ່ລົດໄປຊຳເໜືອເລີຍເນາະທຸກຄົນ. ໂອ້ຍ ໃຊ້ຊີວິດຢູ່ແຕ່ບົນລົດເດີ້ທຸกคนเด้อ. ດຽວເຮົາມາຊອກຊື້ຂອງຝາກຂອງຕ້ອນໄປແມ່ຟຸດກັນເນາະທຸກຄົນ. ອໍ ເຫຼົ້າຂຽວນີ້ຂາຍຈັ່ງໃດ? ຕຸກໜຶ່ງ 60 ພັນຫວາ? ຄືບໍ່ຂຽວປານໃດເນາະ.
ເຫຼົ້າມີສອງຊະນິດເດ້ຢູ່ນີ້.
ອໍ ຊະນິດໃດແຊບລະ?
ອັນນີ້ແຊບ ອັນນີ້ 70 ອັນນີ້ເຫຼົ້າສາລີ.
ເຫຼົ້າສາລີ.
ເອີ.
ອັນນີ້ເດຊັ້ນ?
ອັນນັ້ນເຫຼົ້າເຂົ້າເປືອກ ອັນນີ້
ເຫຼົ້າເຂົ້າເປືອກ.
ອັນນີ້ 70.
ມັນຊິຂຶ້ນລົດໄດ້ບໍ່ເນາະ? ເລາະເບິ່ງກ່ອນ. ໂອ້ຍ ຍ່າງ ໄປທຸກຄົນ ອອກເດີນທາງກັນ ອອກເດີນທາງໄປຫຼວງພະບາງເລີຍເນາະ ໜ້າຈະຮອດປະມານ 1 ໂມງ 2 ໂມງພຸ້ນແຫຼະ. ທຸກຄົນ ດຽວນີ້ເຮົາຮອດປາກນ້ຳນ້ອຍແລ້ວເນາະ ຫາກິນເຂົ້າ. พี่จะกินอะไร เฝอ ທຸກຄົນ ກິນເຂົ້າອີ່ມແລ້ວເນາະ ກິນເຂົ້າຢູ່ປາກນ້ຳນ້ອຍ ຂາໄປກໍກິນເຂົ້າຢູ່ປາກນ້ຳນ້ອຍ ຂາມາກໍກິນເຂົ້າຢູ່ປາກນ້ຳນ້ອຍເດີທຸກຄົນ. ເປັນຈຸດແວ່ພັກຂອງລົດເມຂອງທາງຜົ້ງສາລີເນາະທຸກຄົນເນາະ. ນອນ ເຮົາມີແຜນຈະໄປນອນທີ່ຫຼວງພະບາງ ກໍຄືຄິວລົດຈະໄປຊຳເໜືອເລີຍເດີທຸກຄົນ. ຕົງຍາວໄປຮອດພຸ້ນ ໜ້າຈະຮອດປະມານ 2-3 ໂມງເນາະ.
3 โมงเย็นนะ
3 โมงเช้าสิ ตี 1 ตี 2 นู่นนะ
ไหน ไม่ พูดถึงซำเหนือ
อ๋อ ซำเหนือ วันต่อมา
นั่นแหละ ไปถึงกี่โมง
วันที่ 18 ตอน
ไปถึง 19
เออ ถึง 19 เฮ้ย วันนี้วันที่ 16 ไม่ใช่เหรอ
วันนี้วันที่ 17
17 หรือ 16
7 16 เหรอ
16 เพิ่ง
เที่ยวยังลืมวันลืมเดือน
16 ครับ เอาไปถึง 17 ขึ้นรถถึงซำเหนือ 18 ตอนเช้า
กี่โมง 18 ตอนเช้า
ประมาณ เอาซะ ประมาณ 8-9 โมง หรือช้าสุดก็ 10 โมง
ดีเลย กินข้าวเช้าที่ซำเหนือ
ไปกินข้าวเช้าที่ซำเหนือ
เดี๋ยวลูกหมาร้องหิวข้าวอีก เดี๋ยวนะ อย่าถูก อย่าหันมาถูกนะ เดี๋ยวโดน
เติมเกลือแร่เนาะ ທຸກຄົນ ດຽວນີ້ເຮົາມາຮອດຫຼວງພະບາງ 3 ໂມງ 3 ໂມງເຊົ້າເດີ້ຈ້າ. ອອກຈາກຜົ້ງສາລີມາຮອດຫຼວງພະບາງ 3 ໂມງເຊົ້າທຸກຄົນ. ດຽວໄປຖາມທີ່ພັກນີ້ກ່ອນເນາະ ຄືມີໝູ່ແນະນຳມາ. โอ้โห อะไรจะขนาดนี้ 3 โมงเช้านะจ๊ะ หลวงพระบาง อ๋อ ปิด อ๋อ ปิด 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 หาที่พักก่อน เดินหาที่พักตอน 3 โมง ห้องเต็ม โทรทำไม
ฮะ
โทรทำไม โอ้โห ทุกคน เปิดประสบการณ์ใหม่ <laughs> นอนคิวรถหลวงพระบาง เที่ยวจนไม่มีเงินจะจองที่พักแล้ว โอ้ย ตก เที่ยวจนไม่มีเงินจะกลับบ้านจ้ะ เที่ยวจนไม่มีเงินจะกลับบ้าน ได้นอนที่คิวรถค่ะ
มีขนส่งนอนครบชุดเลย ทางสนามบินนะ นอนตั้งแต่เที่ยงคืนยัน 6 โมงเช้า นี่มานอนตี 3 ครึ่ง ถึง
5-6 โมง
5-6 โมง
เที่ยวจนไม่มีเงินจะไปจอง
หาที่พักแล้ว
หาที่พักแล้วมันเต็มแล้วทุกคน <laughs> ก็เลยนอนที่นี่กันเลย
ครบชุด
นอนกันที่นี่เลย
สถานีรถไฟ
สถานีขนส่ง <laughs> โอ้โห แต่ກໍຫຼາຍຄົນນອນຢູ່ໃນນີ້ ບໍ່ເປັນຕາຢ້ານ <laughs> ເພາະວ່າເຮົາໄປຫາທີ່ພັກແລ້ວມັນ
ถ้าเดินไปหา
ເຮົາໄປຫາທີ່ພັກແລ້ວມັນຕອນເດິກເນາະທຸກຄົນ ແຕ່ວ່າທີ່ພັກທີ່ເກີໆສຸດຄືມັນເຕັມເນາະທຸກຄົນ ແຕ່ກໍຫຼາຍ ນີ້ນ້ອງຕຸກກໍຄືຄັ້ງແລກເລີຍນີ້ມານອນນີ້.
ที่สนามบินน่ะประจำ นอนประจำ
ເພາະວ່າເຮົາຂີ່ລົດຜົ້ງສາລີມາຮອດຫຼວງພະບາງກໍພໍດີຕີ 3 ເນາະທຸກຄົນ ຕີ 3 ຫຼືວ່າ 3 ໂມງເຊົ້າ ກໍເລີຍຫາທີ່ພັກແຖວນີ້ກໍມັນອາດຈະຫາຍາກເນາະ ເພາະວ່າມັນເດິກແລ້ວ ແລ້ວກໍທີ່ພັກກໍເຕັມເນາະ ທີ່ເກີທີ່ສຸດເລີຍ. ອຸ້ຍ ຕົກອີກລະ.
เฮ้ย ทำไมตกบ่อยจังอะ หนูเบียด เดี๋ยวหัวแตก
เอาข้าวตรงนี้ไง เออ หัวไม่แตกหรอก หัวจะโน
ไม่ หัวไอ้นี่ หัวชาร์จแตก ซื้อใหม่เป็นพันเลยนะ ตัวเนี้ย
ນັ້ນແຫຼະທຸກຄົນ ຕອນ 3 ໂມງມັນຫາທີ່ພັກຍາກເນາະ ເພາະເຮົາບໍ່ໄດ້ຈອງກ່ອນ. ການເດີນທາງມັນກໍຕ້ອງທ້າທາຍນິດໜຶ່ງ. ແລ້ວມື້ນີ້ເຮົາກໍຊິເດີນທາງຕໍ່ໄປຊຳເໜືອ ຊຳເໜືອ. ແມ່ພຸດກໍໂທຖາມຢູ່ມື້ວານເນາະ ເຮົາໜ້າຈະຮອດວັນທີ 18 ຕອນເຊົ້າມືດນະທຸກຄົນ ເພາະວ່າຖ້ຽວລົດເມຊຳເໜືອອອກກໍປະມານ 12 ໂມງ ເຮົາຕ້ອງຢູ່ສະຖານີຂົນສົ່ງຫຼວງພະບາງອີກປະມານຫຼາຍຊົ່ວໂມງທຸກຄົນ ຈົນຮອດ 12 ໂມງພຸ້ນນະ. ເຮົາມາຕັ້ງແຕ່ຕີ 3 ກໍນອນທີ່ນີ້ກັນເລີຍ ນອນສະຖານີຂົນສົ່ງ. <laughs> ครั้งแรกในชีวิต เที่ยวจนไม่มีเงินจะนั่นเลย <laughs> พูดเล่นเด้อทุกคนว่าเที่ยว ที่จริงมันหาที่พักบ่ได้ นอนกันตรงนี้ก็สนุกดี หลายๆ คนพากันนอน ก็คือนอนที่นี่มันจะปลอดภัยเนาะ ຖ້າເຮົາອອກໄປຫາທີ່ພັກຕອນ 3 ໂມງເຊົ້ານີ້ ມັນມືດແດ່ ແລ້ວກໍມັນຫາຍາກແດ່ ມັນໜ້າຈະອັນຕະລາຍ ກໍເລີຍວ່ານ້ອງຕຸກກໍເດີນໄປເບິ່ງແຕ່ເກີໆແຖວນີ້ປະມານ 100 ແມັດນີ້ແຫຼະ ກໍເດີນກັບມາ ກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ຫາທີ່ພັກທີ່ອື່ນເນາະ. ເກີທີ່ສຸດກໍມີຢູ່ແຖວນີ້ແຫຼະ ແຕ່ເຕັມ. ແບບມັນພາກັນນອນນີ້ ບາງຄົນເຂົາປົວຜ້າຫົ່ມມາເດີທຸກຄົນ ປົວຜ້າຫົ່ມມານອນທີ່ນີ້ນີ້ ເພາະມັນໜາວໄງ. ທຸກຄົນ ດຽວນີ້ເຮົາກຳລັງຊິເດີນທາງກັບຊຳເໜືອແລ້ວເດີ. ເຊິ່ງດຽວນີ້ເຮົາໄດ້ນັ່ງແຍກກັບພີ່ໜ້ອຍ ເພາະວ່າຕົວເອງເມົາລົດເນາະ ກໍເລີຍມານັ່ງຂ້າງໜ້າ. ກໍເປັນລົດຂອງອ້າຍກູຊົງເນາະທຸກຄົນ. ຖ້າວ່າຜູ້ໃດຢາກເດີນທາງໄປຊຳເໜືອ ຫຼວງພະບາງ ຊຳເໜືອ ກໍສາມາດຕິດຕໍ່ໄດ້ເດີທຸກຄົນເດີ. ດຽວຈະຖິ້ມເບີໂທໄວ້ກ້ອງເຟສເດີ ກ້ອງຄອມເມັນເດີທຸກຄົນ ສາມາດຕິດຕໍ່ຖາມໄດ້ເດີຈ້າ. ຄ່າລົດກະ 370,000 ເດີທຸກຄົນເດີ. ມື້ກ່ອນຫັ້ນມາພ້ອມກັບໝູ່ນ້ອງຕຸກເນາະ ສ່ວນມື້ນີ້ກໍເມືອພ້ອມກັບອ້າຍ ກໍເປັນໝູ່ກັນກັບອັນຂອງໝູ່ນ້ອງຕຸກຫັ້ນແຫຼະ ໝູ່ <laughs> ຫຼິ້ນນຳກັນ. ທຸກຄົນ ດຽວນີ້ເຮົາມາແວ່ພັກກິນເຂົ້າຢູ່ອັນເມືອງ ຢູ່ປາກມອງເນາະທຸກຄົນເນາະ. ກິນເຂົ້າແລ້ວກໍຍິງຕົງຍາວຮອດຊຳເໜືອບັດນີ້. ນ້ອງຂຽວ ໂອ້ ต่างประเทศเยอะมาก
เขาเจ้าไปທ່ຽວຢູ່ເທິງນີ້ບໍ່ເຫັນແລ້ວ.
ການເດີນທາງຈາກຜົ້ງສາລີກັບຊຳເໜືອຄັ້ງນີ້ແມ່ນຄ່ອນຂ້າງມີອຸປະສັກເດີທຸກຄົນ ທຳໃຫ້ເຮົາຕ້ອງນອນສະຖານີຂົນສົ່ງຕັ້ງສອງຄັ້ງ ເພາະເຫດການລະຫວ່າງທາງທຳໃຫ້ເຮົາເດີນທາງຫຼ້າຊ້າ. ໄລຍະທາງການເດີນທາງພຽງ 500 ກວ່າກິໂລ ໃຊ້ເວລານານ ເນື່ອງຈາກວ່າເສັ້ນທາງແຄບ ແລະ ການສັນຈອນຄ່ອນຂ້າງມີລົດບັນທຸກຫຼາຍເນາະ ແລະ ເຫດການໃນຄັ້ງນີ້ເຮັດໃຫ້ເຮົາຕ້ອງເດີນທາງຫຼ້າຊ້າ ແມ່ນລົດບັນທຸກເປ່ເພໃນລະຫວ່າງຊ່ວງໄລຍະທາງເມືອງຮ້ຽມຫາຊຳເໜືອ ເຮັດໃຫ້ເຮົາຕ້ອງໄດ້ນອນສະຖານີຂົນສົ່ງອີກຄັ້ງໜຶ່ງ ເປັນຄັ້ງທີສອງ ເຊິ່ງຢູ່ຫຼວງພະບາງນັ້ນກໍຄືການນອນສະຖານີຂົນສົ່ງຄັ້ງແລກ ແຕ່ຕ້ອງມານອນສະຖານີຂົນສົ່ງຄັ້ງທີສອງ ກໍຄືເມືອງຮ້ຽມ ເປັນຄັ້ງທີສອງ ເຊິ່ງຄັ້ງນີ້ກໍຄືມີລົດເປ່ເພຢູ່ລະຫວ່າງທາງ ເຮັດໃຫ້ເຮົາການສັນຈອນໄປມາຄ່ອນຂ້າງທີ່ຈະລຳບາກ ທັງຄົນໂດຍສານຂາໄປ ແລະກະຂາກັບ ຈຳເປັນຕ້ອງໄດ້ຄ້າງຄືນຢູ່ເມືອງຮ້ຽມ ຍ້ອນລົດບັນທຸກເປ່ເພ ເສັ້ນທາງແຄບ ແລະ ນ້ອຍ ຈຶ່ງຕ້ອງໄດ້ຄ້າງທາງ ເຮັດໃຫ້ການເດີນທາງຫຼ້າຊ້າ ຈົນກວ່າຈະເຖິງຊຳເໜືອເນາະທຸກຄົນ. ປ້າ ຖືວ່າເປັນການນອນສອງບ່ອນທີ່ບ້ານພັກເຕັມຈ້າ. ຫາບ້ານພັກບໍ່ໄດ້ເນາະ ເພາະວ່າມັນເດິກເນາະ ມາຮອດສະຖານທີ່ທີ່ເຮົາຈະຕ້ອງນອນຫັ້ນຄືຕີ 2 ຕີ 3. ການເດີນທາງຂອງເຮົາກໍຄືທ້າທາຍ. ນີ້ເພິ່ນກຳລັງເອົາອັນລົດຈົກມາລາກລົດບັນທຸກແກ່ເຄື່ອງອອກເນາະ ໃຫ້ການສັນຈອນສາມາດເດີນທາງໄປຕໍ່ໄດ້.
ເສັ້ນທາງຄືໂຫດແຮງ ເພາະວ່າດູຈາກລົດເສຍຫຼັກຫຼາຍບ່ອນ ສອງຄັນເນາະທຸກຄົນ ຈະເປັນສອງຄັນທີ່ແບບວ່າລົດບັນທຸກແກ່ເຄື່ອງຫັ້ນນະ ລົດຍາວໆ 24 ລໍ້ບໍ 24 ຫຼື 22 ລໍ້ ມັນເສຍຫຼັກລົງຮ່ອງເນາະ ເຮັດໃຫ້ລົດເປ່ເພ ແລ້ວກໍເລີຍສັນຈອນຄ່ອນຂ້າງທີ່ຈະລຳບາກ ແລ້ວກໍເລີຍໄດ້ຄ້າງທາງ. ມື້ນີ້ໜ້າຈະປະມານ 3 ຫຼື 4 ໂມງແລງ ເຮົາຈະໄດ້ເດີນທາງຮອດຊຳເໜືອ ໃຊ້ເວລາຢູ່ 3 ວັນທຸກຄົນ. ໄລຍະການເດີນທາງຄື 500 ກິໂລແມັດເນາະທຸກຄົນ ປະມານ 500 ເດີທຸກຄົນ ເພາະວ່າອີກ 100 ກໍເທົ່າກັບຊຳເໜືອໄປວຽງຈັນ. ນີ້ເດີນທາງຈາກຫຼວງພະບາງ ເສັ້ນທາງກໍຈະປະມານນີ້ເດີທຸກຄົນ. ຖ້າຢາກເດີນທາງມາຊຳເໜືອກໍຄືຕ້ອງຜ່ານເສັ້ນທາງນີ້ແນ່ນອນເນາະທຸກຄົນ ຕ້ອງທຳໃຈນິດໜຶ່ງ. ແຕ່ການເດີນທາງຄືມີອຸປະສັກແລະຄວາມທ້າທາຍ ແຕ່ການເດີນທາງຂອງເຮົາຄືມ່ວນ ແລະ ສະໜຸກ ໄດ້ເຈີຄົນໃໝ່ໆ ໄດ້ເປີດປະສົບການໃນການນອນສະຖານີລົດຂົນສົ່ງລົດຄັ້ງແລກ. ໄປເດີນທາງຕໍ່ຈົນຮອດຊຳເໜືອຈ້າ.
ທຸກຄົນມາຮອດແລ້ວເດີ. ທຸກຄົນ ດຽວນີ້ນ້ອງຕຸກມາຮອດບ້ານນ້ອງຕຸກລະເດີ. ໃຊ້ເວລາການເດີນທາງຢູ່ປະມານ 3 ມື້ທຸກຄົນ. ບໍ່ໄດ້ອາບນ້ຳຕັ້ງ 3 ມື້ ໂຄດເໝັນເລີຍ. <laughs> ອາໄສຢູ່ແຕ່ລົດ ອາໄສນອນນັ້ນສະຖານີຂົນສົ່ງ ອາໄສນອນນຳລົດ <laughs> ຈົນມາເຖິງບ້ານແລ້ວ. ດີໃຈສຸດໆເລີຍ. ດີໃຈກວ່ານີ້ກໍຄືຈະໄດ້ອາບນ້ຳແລ້ວ. ຝາກທຸກຄົນກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມຊ່ອງສາວລາວຊຳເໜືອແດ່ເດີ. ທຣິບນີ້ຄືຜະຈົນໄພສຸດໆ ໄດ້ປະສົບການໃໝ່ໆເຍອະເລີຍ. <laughs> ສຸດໆຂອງທີ່ສຸດ ອະໄລໄມ່ເຄີຍທຳກໍໄດ້ທຳຄ່ະ. ໄປແລ້ວນະ ບາຍບາຍ ບາຍບາຍ.